สวัสดีครับ วันนี้เรามาลองหาสนามไดร์ใหม่ลองนะครับ อันนี้มาที่ หนึ่งร้อยสามสิบ Golf Simulator เพราะว่าอยากจะลองทำอะไรที่ลอง simulate ได้นะ ลองดูค่าต่างๆ จริงๆ ตรงนี้ก็เป็นเวิร์ก community นะครับ มีสนามบอลด้วยเห็นไหมมีสนามบอล แล้วเมื่อกี้เข้ามามีมีร้านอาหารชื่อบ้านของเรานะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วอาจจะมากินกันที่นี่หรือเปล่า เดี๋ยวดูอีกทีเนาะ ชั้นบนเป็นฟิตเนสนะครับ อ่ะ เดี๋ยววันนี้ก็นัดพี่การมาซ้อมเหมือนเดิม เดี๋ยวไปดูกัน ถึงแล้ว ร้อยสามสิบ Simulator อยู่ตรงนี้อีกแล้วครับ เด็กคนนี้พร้อมซ้อมตลอดเวลา อ่ะ เดี๋ยวดูดูพี่การดูพี่การซ้อมหน่อย เอาไหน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 มันมีมันมีค่านี่ ดูหน่อยสิ
ฮะ เฮ้ยไหนไข่ห้า
อืมไม่มีขายหน้า ดูหน่อย ดูดูระยะเหล็กหน่อย นี่เจ็ดเหล็กอะไรเจ็ด
เปิดเจ็ดเลยเจ็ด
โอ้
ตัดออกเลยนะถ้ามันไม่ดี
<laughs> ผมว่าดี ผมว่าดี อือหือ curve ไปทางขวา ไหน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  ขอดูระยะได้ขึ้นเท่าไหร่เอ่ย ไหนวะ
ร้อยสิบ
ร้อยสิบ โอเค total ร้อยสิบ
ได้อยู่เนาะ
ได้อยู่หมุนไปทางขวานั่นเองครับ ที่นี่ก็มีเป็น simulator เนาะ
ใช่
แล้วเดี๋ยวมันสามารถที่จะเห็นเขาว่าก็คือเหมือนกันเล่นเล่นเป็นหลุมๆได้ แต่เดี๋ยวเราอุ่นเครื่องก่อนแล้วเดี๋ยวมาเล่นเป็นหลุมๆลองลองลองเล่นกันดู
ใช่ วอร์มก่อนวอร์มก่อนวอร์มก่อน
เดี๋ยวลองเล่นกันดู เดี๋ยววันนี้ว่าจะคุยเรื่องพัตต์กับพี่การด้วยเนี่ยจะได้จะได้ลอง
ใช่ พัดด้วยซ้อมพัดด้วย
เริ่มเริ่มหัดพัตต์ ตรงนี้มีกี่ bay เนาะ
สามปีแล้ว
มีสาม bay หนึ่งสอง มีสาม bay นะครับ อ่ะ ให้พี่การซ้อมไปก่อน
ที่นี่เขาก็จะมีพวกอุปกรณ์ช่วยในการฝึกซ้อมต่างๆนะครับ เพื่อให้เราสามารถนำมาใช้ในการฝึกซ้อมได้ด้วย ตอนนี้ที่เห็นพี่การกำลังลองอยู่เนี่ยก็จะเป็นตัว balance board นะครับ พยายามใช้ในการฝึกซ้อมเรื่องของการถ่ายน้ำหนักนะครับ ไปมาระหว่างขวากับซ้ายตั้งใจฝึกซ้อมมากเลยนะครับเนี่ย นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเขาก็จะมีกล้องถ่ายวิดีโอเราไว้นะครับ ทั้งมุมด้านหน้าและมุมด้านข้างนะ ขณะที่เรากำลังตีลูกอยู่นะครับ เพื่อที่ว่าเราสามารถกลับมาดูได้นะครับ วิเคราะห์วงสวิงของตัวเองได้ แล้วก็ยังมีข้อมูลในการตีต่างๆนะครับ เมื่อเราตีออกไป ไม่ว่าจะเป็นพวก launch angle face angle นะครับ club path back spin แล้วก็ side spin ให้เรามาวิเคราะห์วงสวิงได้อีกทีหนึ่งด้วยนะครับ
มาวันนี้เรามีโอกาสก็มาคุยเรื่องพัตเตอร์กันหน่อยละกันวิธีการพัต
ครับ
เพราะว่าพี่การจะซ้อมเหล็กเป็นเป็นหลัก
ใช่ไม่เคยพัดเลย
ตอนนี้กำลังจะเริ่มซ้อมพัตแต่ปกติเวลาเล่นอะพัตเขาจะถอดถุงมือนะ
สองมือเลยเหรอ
บางคนคือเขา feel มากกว่าละกัน
อ๋อ
คนส่วนใหญ่เวลาพัตอะที่พี่เห็นพวกโปรเวลาแข่งเขาถึงพัตเขาจะถอดถุงมือ
เหน็บไว้
เหน็บไว้แล้วก็อ่าเขาจะถอดถุงมือ
อ๋อ
กับเวลาตอนที่เราจับเหล็กอะ
อืม
เราต้องการใช้ข้อมือเพื่อให้ได้ระยะใช่ไหม
อืม
ที่ที่เคยคุยกันคลิปก็คือเราจับที่นิ้ว
อืม
ถูกไหมครับแต่เวลาพัตเตอร์เนี่ยเขาจะไม่จับที่นิ้วเขาจะกลับที่ฝ่ามือ
ไม่จับนิ้ว เอามือเหรอ
เออเขาจะจับให้ให้ไม้อยู่ในฝ่ามือสมมติผมขอยืมนิดนึงนะ อ่า ไม้อยู่ในฝ่ามือก็คือ มันจะอยู่ตามเห็นเส้นชีวิตเนาะ
อืม
เขาจะเอา ง่ายๆก็เหมือนเอาตรงเนี้ยแนบกับเส้นเส้นชีวิต เพราะมันเป็นชีวิตเราอะเนาะพัดพัดไม่ลงนี่ชีวิตชิบหายเลยนะแล้วก็อีกข้างหนึ่งก็แนบกับเส้นชีวิตไว้
อ๋อเออ อ่าอ่าพับไม่ลง อ๋อแค่นี้เหรอไม่ต้องไม่ต้องไขว้ไม่ต้องอะไรใช่ไหม
แค่นี้ ไม่ต้องทีนี้ไขว้อ่ะมันวิธีการจับพัดมันมีพัตเตอร์มันมีวิธีหลายวิธีมากเลย
อืมอืมอืม
ก็แล้วแต่แต่ basic พัตเตอร์ basic ที่สุดก็คือเขาเรียกว่า reverse
อืม
reverse overlap
อืม
ก็คือว่าตอนอย่างตอนที่พี่จับอ่าพัตเตอร์อ่าจับเหล็กอ่ะ ไอ้มือนิ้วนิ้วก้อยมือขวามันทับใช่ป่ะทีนี้มันจะสลับกันเป็นเอานิ้วชี้ของมือซ้าย
อ่าอ่าอ่าเกี่ยวกัน
มาไขว้แทน
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
แต่จริงๆมันมันจับได้หลายวิธีนะแต่ว่าโดยหลักการเนี่ยเราต้องการให้มันเราไม่ต้องการจับแบบตอนที่เราจับเหล็กเราต้องการให้มันอยู่อยู่กลางฝ่ามืออย่างนี้ว่าเราไม่ต้องการใช้เราไม่ต้องการใช้ข้อมือก็คือคือข้างล่างอ่ะพี่จะแน่นเลย เห็นว่าผมจะใช้แค่แค่ไหล่
แค่ไหน
back and forth back
โค้กเนี่ย
and forth
มองไม่เห็นพิมพ์
ทีนี้ถ้าเป็นพวกพัตเตอร์เล็กๆอะพี่
อืม
บางทีอ่ะพวก grip เล็กอ่ะมันก็ต้องถ้าพี่จับเหมือนมือมือซ้ายมือขวาพี่อยู่ข้างล่างถูกป่ะ แต่พอมาเป็นซุป grip ใหญ่ๆอย่างเงี้ยพี่สามารถจับ ให้มันอยู่ด้วยกันก็ได้อ่าเพราะว่าบางคนเขามองว่าถ้าถ้าสมมติว่ามือขวามันอยู่ข้างล่างอ่ะ
อุ้มได้เลยใช่ไหม อ๋อ อืม
มันไหลไหลมันตก
มันไม่เท่ากัน
มันไม่เท่ากันนะอาจจะบางคนอาจจะไม่ชอบเขาก็เลยเริ่มมาใช้พัตเตอร์ที่มันใหญ่ขึ้นแล้วก็ ให้มือมันอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยได้
อืมอืมอืม
หรือบางคนเขาจะอีกอีกวิธีหนึ่งเขาเขาจะพัตแบบเอาปกติมือขวาอยู่ล่างเขาเอามือซ้ายมาอยู่ล่าง
อ๋อ
ได้เหมือนกันเพราะเขามองมันมันมันจะช่วยไม่ให้ไม่ให้มือขวา มา มีส่วนนะนะอย่างนี้ก็ได้พี่ต้องไปหาตัวว่าพี่ชอบพัดแบบไหน
อืม อืม อืม
แต่โดย
ออกัสเขาถึงแล้วเขาบอกเดี๋ยวเขานั่งแท็กซี่เข้ามา
โดยหลักการนะครับพี่ก็คืออย่างที่บอกอยู่ที่ฝ่ามืออย่างผมอะผมจะชอบจับ ผมจะจับประมาณแบบนี้แล้วก็ไป reverse overlap ก็คือนิ้วชี้
แต่เหมือนเดิมแต่ว่านิ้วชี้ขึ้นมาค้างไว้
อ่านิ้วซ้าย อ่ามาทับสลับจากอย่างนี้แต่ว่าผมจะไม่จับมือขวาต่ำกว่าผมจะจับใกล้ๆกัน
โอเค อืมอืม
แล้วเวลาพัด เขาจะยืนเป็นลักษณะนี้นะ เพราะว่าเราต้องการให้มันลงมาแขนอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าถ้าดูด้านข้างมันจะเป็นแนวเดียวกันยาวลงมา
อืม
อย่างเงี้ยแล้วพัดเราก็แค่เราก็ stroke ด้วยด้วยหัวไหล่ขึ้น stroke ลง
อ๋อ
พยายามมองอย่างเงี้ยพี่
อ๋ออ๋อ
คือจับไม่ได้แล้วก็ stroke ขึ้น ลง ขึ้นลง เห็นไหมผมผมผมไม่อย่างนี้เลยนะ
อืมอืม
ผมว่าผมอยู่เฉยๆแล้วผมก็ stroke ขึ้น
นิดเดียว
stroke ลง อีกหน่อยพอถ้าพี่พัดไปเรื่อยๆเรื่องระยะเดี๋ยวมันค่อยมาเพิ่ม
อืม
เพราะว่าอย่างมุดระยะเนี่ยเมื่อกี้เอาระยะลงหลุมอะ ผมอาจจะพัดแค่นี้ใช่ไหมแต่ผมจะรู้ว่าแค่นี้มันไปแค่ไหน ผมก็อาจจะถ้าจะไกลขึ้นผมก็ stroke ให้มันไกลขึ้น
ตกเยอะขึ้นอ่า
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ก็ต้องไปดูลายดูอะไรในสนามจริงอะนะเดี๋ยวเราลองเล่นดูเดี๋ยวเราค่อยมาเล่น
โอเค ได้ได้ได้
ดูลงมาแต่เนี้ยผมจะพัดให้ไกลผมก็แค่แบบ เนี่ย stroke ไปให้มันไกลขึ้น
อ่า
ก็ลองลองซ้อมพัด
โอเคโอเค
ครับเบื้องต้นเบื้องต้น
ได้ ไหนลอง
ให้พี่การซ้อมพัดเนาะเพราะว่าเวลาพัดเราต้องการให้สามเหลี่ยมมันคงอยู่เห็นไหมอันเนี้ยมันเป็นอุปกรณ์ช่วยเพื่อให้ เพื่อให้สามเหลี่ยมเนี่ยมันอยู่คือเขาจะไม่ใช้ข้อมือเพราะว่ามันเราหนีบไว้เขาไม่สามารถสะบัดอย่างนี้ได้ถูกป่ะ
อืม
ถ้าพี่สะบัดพี่ไม่สามารถสะบัดได้นั้นพี่ก็ต้องมาทั้งหลัง
อืม ได้
เออขึ้นลงขึ้นลง
เดี๋ยวนะ
ขึ้นลง
อืม
stroke ดู stroke อ่ะลอง stroke อ่ะอ่ะตรงตรง ให้มันขึ้นลงขึ้นลง เกาหลีได้ครับผมอยากไปเกาหลีอยู่แล้ว
ได้หมด เอาเกาหลี
เออใช่หนูก็อยากไป
มาเลย
ตอนนี้เราก็มา
ญี่ปุ่นเนี่ย
นะ
เลือกสนามนะครับ
ญี่ปุ่นญี่ปุ่น
เดี๋ยวเราจะลองออกรอบผ่านตัว simulator ของที่นี่ดูครับผม
ดูกันว่าสกอร์จะออกมาคนละเท่าไหร่
ได้
ไปโซ
จัดไปครับ
ลมนี้ผมปิดไว้ ลมได้นะเอาเอา เอาลมลมอ่ะลมอ่อนๆเอาลม
เอาเล่นง่ายๆเล่นง่ายๆอย่าเล่นยาก
Beginner beginner ค่ะ
อืม
โอบีพอ เอาไม่เอาโอบี ตรงนี้แก้ได้เรื่อยๆ นี่เราตีแค่คนละทีก็พอแล้วเนาะตีเข้าแก้ม
Number one player to swing.
อ้าว number one number one player มิสเตอร์ การ from Thailand มาแล้วฮะ driver ฮะ driver
ขอเบียร์ขวดครับผม
เอาละปักกีปักกีมันปักตรงไหนก็ได้พี่
ชอบ
ต้องปักตรงรูเหมือนกันใช่ไหม
เล่นง่ายเด็กจิ๋วเลย
เอ อ
The best mess in the world เรามีอยู่
หลุมหนึ่งหลุมหนึ่ง
mini map ให้เราดู
อ่าเอาดูว่า
ขาตั้งกล้องเลยครับ
layout หลุมใช่ไหมฮะ
อุ้ย
ตรงตรงสีฟ้าแต่
ดีดีดอกเสื้อผ้า
คือ
อ๋อ
ไปหาค่าหนุ่ม
ครั้งแรกที่ตี driver ไป
เอ๊ะ
เอาไป
ค่าขนมหนูไปราวๆสิบวันเลย
โอเคเอาละ
เอาให้สุดแรงนะครับ ไม่ต้องกลัวจอขาดครับ
โอ้จ้า
<laughs> พี่ผมยังตีไม่เป็นเลย
ค่าขนมหมู
เราเราเน้นสนุกเราเน้นสนุกออกรอบกันเฮฮา
เหลือ สิบบาท
มาแล้วลบลบ มาแล้วฮะ
ค่าขนมหมูยี่สิบบาท
โอเคไปแล้วครับโอ้โห จะออกขวาโอ้ยแฟร์เวย์แฟร์เวย์โอ้ แฟร์เวย์
แฟร์เวย์
สองร้อยสิบสามหลา
แฟร์เวย์
ข้อสามสิบบาทเอง
ร้อยสิบห้า ยี่สิบห้าเลยนะ
โอ้
อุ้ยขวาฮะโอ้โอ้
สิบ
เข้าป่า
ย
ละ
ไปเข้าน้ำแล้ว
สิบละ
ป่า
เข้าป่า
สิบละ
เรียบร้อย
เออ
อือหือ
ใช่ไงต่อ
รับแล้วฮะไปอยู่ในป่า
หนึ่งร้อย
Number three.
แข่งขันเริ่ม โอ
โอ้
ยต้รงสไครเลยฮะโอ้
ย โอ้สุดยอด
ย เอา
อันน้อยก็สั้นสุดอะ
เอาสั้นสุดเดี๋ยวได้เริ่มต่อแน่นอนโอ้ยแปดสิบเก้า เก้าสิบหลา เก้าสิบสองหลาแล้วฮะ ตีเขา
โอ้
เยี่ยม แฟร์เวย์
Number three.
อ้าวตายไอเต้ก่อนเพราะไอเต้ใกล้สุดทีนี้ไอเต้ต้องตีต่อแล้วลูกเพื่อที่จะไปขึ้นทีม
ตอนนี้เราก็ออกรอบกันไปเรื่อยๆนะครับ หลุมหนึ่งนี่เราใช้เวลาตีกันนานมาก แต่ก็สนุกมากเช่นกันครับ ระหว่างที่เรากำลังออกรอบผ่าน simulator อย่างสนุกสนานนะครับ เราก็สามารถสั่งอาหารจากร้านบ้านของเราที่ผมชี้ให้ดูตอนต้นคลิปนะครับ มาทานไปออกรอบไปได้นะครับ อาหารที่นี่ก็อร่อยนะครับ ก็ใครมาซ้อมที่นี่ก็แนะนำนะครับ ให้ลองสั่งมาดู ซ้อมที่นี่ก็ได้หลายอย่างนะ อาหารก็อร่อย สามารถดูค่าต่างๆผ่านตัว simulator ได้นะครับ วิเคราะห์วงสวิงได้ แล้วก็ยังสามารถออกรอบอย่างสนุกสนานกับเพื่อนๆได้ด้วย ผ่านทาง simulator วันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ